มีปลั๊กแปลงที่เป็นหัวชาร์จอยู่แล้วนะครับ ผมมีอยู่แล้วนะ maximum หกสิบห้า วัตต์ทำไมต้องมีตัวนี้เพิ่มอีก ตัวนี้คือ maximum ร้อย วัตต์ อันนี้ maximum หกสิบห้า วัตต์ maximum ร้อย วัตต์ ดีกว่ายังไง คือมันวัตต์เยอะกว่านั่นเอง มาดูกันครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะ ผมสั่งแบบที่มีสายต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวสายค่อยมาดูนะ มาดูอันนี้ก่อน ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ Tassen ตัวเนี้ย อันนี้กับอันนี้ยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ ร้อย วัตต์ maximum นะครับคำว่า maximum คือมากสุด เพราะนั้นคือถ้ามีอย่างอื่นใช้ใช้ด้วยกันได้ก็ต้องแบ่งๆกันไปนะครับคู่มือเดี๋ยวให้อ่านนะครับคู่มือเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะ แพ็คมาอย่างดีครับดีนะตัวเนี้ย เห็นไหมครับ หน้าตาเหมือนกันนะ แต่ขนาดใหญ่กว่า หกสิบห้า วัตต์นี่ร้อยวัตต์ครับเห็นไหมครับร้อยวัตต์ยาวกว่านะ ข้างหลังเหมือนกันไหมร้อยวัตต์หกสิบห้าวัตต์ มีฟิวส์เหมือนกันนะครับ มีฟิวส์เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะ มีคล้ายกันไหมครับ เห็นไหมตัวนี้สีดำชาร์จช้า ตัวร้อยวัตต์ชาร์จเร็วหมดเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับ แค่เหมาะสมกับใครเหมือนตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวชาร์จช้า เราก็เอาไว้ชาร์จเหมือนกล้องจิ๋วผมอะตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นกล้องจิ๋วจะใส่กับอันนี้อะแดปเตอร์อันนี้ก็ได้ แต่คุณต้องหาตัวหัวชาร์จที่มันชาร์จช้าได้เสียบปลั๊กเอาดีกว่านะครับง่ายสุด เพราะนั้นคือไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับ แต่ตัวนี้วัตต์เยอะกว่า เพราะฉะนั้นรับโหลดรับภาระเยอะกว่า อันนี้ หกสิบห้า วัตต์ อันนี้ ร้อย วัตต์ครับ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวอย่างอื่นเนี่ยผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้แค่ unbox เฉยๆนะครับ unbox เฉยๆตัว ร้อย วัตต์ อันนี้ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ใครสนใจในตะกร้ามีนะ มีราคาถูกกว่านี้ที่วัตต์ต่ำนะครับ วัตต์ต่ำก็จะถูกลงนะครับ โอเคนะ